พุทธคุณของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่พระอาจารย์ทิมเป็นผู้ปลุกเสก เป็นพุทธคุณที่มีกระแสการไหลจากหน้าอกลงไปถึงสะดือ นั่นก็หมายถึงว่าในการปลุกเสกของหลวงปู่ทิม ที่ปลุกเสกหลวงปู่ทวด เป็นพุทธคุณที่เริ่มจากแคล้วคลาดปลอดภัย มหาอุด เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ โชคลาภ การทำมาหากิน ฉะนั้นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดที่อาจารย์ทิมปลุกเสกทุกรุ่น ก็จะมีพุทธคุณเน้นในเรื่องของความปลอดภัย รวมไปจนถึงการทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆก็ตาม ท่านสามารถที่จะหามาเช่าบูชาในรุ่นที่ราคาต่ำๆได้ ที่สามารถที่จะหามาได้